สวัสดีครับ พบกับผู้จัดการอู๊ดนะครับที่ Ford สาขา Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับ วันนี้ ผู้จัดการอู๊ดส่งรถทั้งหมด 7 คันครับ มาดูเลยว่ารุ่นไหนเป็นรุ่นแรกนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Wildtrak นะครับ คันที่ 2 ก็เป็น Wildtrak ครับ คันนี้เป็นเอเวอเรสต์รุ่นสปอร์ตนะครับ คันนี้รถยอดนิยมเลย Raptor นะครับ มาอีกรุ่นหนึ่งก็เป็นแพลตินัมรถที่ลูกค้าค่อนข้างจะหายากที่นะครับที่ RMA มีนะครับ รุ่นต่อไปกระบะยอดนิยมครับ XLS นะครับ ส่วนรุ่นสุดท้ายเป็น Everest Titanium นะครับ บอกได้เลยว่าทั้ง 7 คันนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะหนึ่งด้วยการบริการ ซื้อตรง แล้วก็แคมเปญทุกแคมเปญที่ลูกค้าต้องการ Ford RMA สาขาพระราม 5 นะครับ ติดต่อผู้การอุ๊ดจัดได้ทุกโปรนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ต้องเป็นหลังปีใหม่แล้ว เพราะว่าตอนนี้สิ้นปีแล้วนะครับรถหมดแล้วครับ ต้องรอพบกันใหม่ปีหน้านะครับ ติดต่อผู้การอู๊ดได้ที่ 0975459889 ครับ ขอบคุณครับ ปีหน้าเจอกันครับ สวัสดีโชคดีปีใหม่ครับ